เป็นไงรอนานไหม
นิดหน่อยไม่นานหรอก
เธอลืมเอารถไปล้างใช่ไหม วันนี้ต้องไปรับแม่เขานะ แล้วแม่เขาว่าเป๊ะเรื่องความสะอาดมาก เลอะแบบเนี้ยแม่เขาไม่โอเคแน่นอน
โอ้ยที่รักใจเย็นก่อนนะ
แล้วดึกป่านี้ที่ล้างรถที่ไหนเขาจะเปิด
นี่ก็ห้าทุ่มมาด้วย สงสัยต้องหาที่ล้างรถยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
แล้วงั้นเธอก็ไป
อ๋อรู้แล้ว ต้องที่ Wash and Go ไง โอ้ยมันจะเสร็จอยู่แล้วหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆก่อนโอ้โห
มันไม่ได้แล้วเห็นไหม มันไม่พอ แม่เขาไม่โอเค
เสร็จแล้วที่รักไม่ต้องโมโหนะ โอเอโอเอโอ
เสร็จแล้วก็รีบไปเลย
ได้เลยครับ
แม่ สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องเสียเวลารอ พร้อมไปต่ออย่างมั่นใจ Wash and Go ลดเวลาล้าง เพิ่มเวลาคุณ